เว็บไซต์ AutoThailand ขอไปท่านเข้าชม Honda Collection Hall ประเทศญี่ปุ่น Honda Collection Hall ตั้งอยู่ที่ทวินริงโมเตกิ ประเทศญี่ปุ่น เปิดมาตั้งแต่ปี 1998 สร้างขึ้นในโอกาสครบรอบ 50 ปีของบริษัท Honda สถานที่แห่งนี้จะแสดงผลิตภัณฑ์หลากหลายของ Honda จากประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน โดยไฮไลท์จะอยู่ที่รถจักรยานที่ใช้มอเตอร์เสริมแรงคันแรก ที่โชอิชิโร ฮอนด้าผู้ก่อตั้ง Honda สร้างขึ้น และยังมีรถแข่งและรถจักรยานยนต์ที่ลงแข่งขันและคว้าชัยในสนามต่างๆ มาแสดงอีกหลากหลายรุ่น รวมถึงรถยนต์รุ่นต่างๆ ที่ผลิตออกมาจำหน่ายในตลาด ได้นำมาจัดแสดงให้สัมผัสกันแบบใกล้ชิด Honda Collection Hall จึงเปรียบเหมือนสถานที่รวมความฝันของ Honda โดยยานยนต์ที่จัดแสดงทั้งหมดได้รับการดูแลบำรุงรักษา ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สามารถนำออกขับขี่ใช้งานได้ ติดตามชมภาพบรรยากาศกันได้เลยครับ